สวัสดีครับทนายณัฐนะครับ วันนี้นะครับผมมีคดีหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นคดีที่ประเด็นที่เกี่ยวกับว่าลูกเนี่ยสมัครใจทะเลาะวิวาทชกต่อยกับคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง จนถึงแก่ความตาย พ่อแม่เนี่ยจะมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทน ได้หรือไม่อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบนะครับ คดีนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟัง จะขอสมมุติเป็นตัวละครชื่อ1กับ2แล้วกันนะ1เนี่ย เรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าต่อมาเนี่ย1เนี่ยเกิดมันมีเรื่องทะเลาะวิวาท สมัครใจทะเลาะวิวาทกับ2โรงเรียนเดียวกันนะครับกับ2และพรรคพวก ปรากฏว่าขณะที่ชุลมุนต่อสู้กันอยู่นั้นเนี่ย2เนี่ยหยิบท่อนไม้มา แล้วก็พรรคพวกของ2เนี่ยก็หยิบไม้กระทาดรัมเมเยอร์มาทุบตีหนึ่ง จนถึงแก่ความตายเลยครับ ปรากฏว่าคดีนี้พนักงานอัยการโจทก์ก็เลยมีคำสั่งฟ้อง2และพรรคพวกในข้อหา ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยไม่เจตนา คดีอยู่ระหว่างพิจารณาของศาลปรากฏว่ามารดาคือแม่ของหนึ่งเนี่ยครับได้ยื่นคำร้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 44/1 เข้ามาในคดี เพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนจำนวน 500,000 บาทให้แก่หนึ่งให้แก่ทายาทของตน ศาลอนุญาต ปรากฏว่าคดีนี้ จำเลยก็ให้การต่อสู้ในคดีว่านะครับหลักๆก็คือต่อสู้ว่า แม่ของหนึ่งเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ ได้รับค่าสินไหมทดแทนจำนวน 500,000 บาทเพราะอะไรครับ จำเลยและพวกเนี่ยให้การต่อสู้ว่าเพราะหนึ่งเนี่ยสมัครใจทะเลาะวิวาท กับฝ่ายตน หนึ่งจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย นี่คือคำให้การคือข้อต่อสู้ในชั้นพิจารณาของจำเลยและพวก ของสองและพรรคพวกกันนะครับเห็นไหมเขาบอกว่า หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยแม่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องตามมาตรา 44/1 เพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนจำนวน 500,000 บาทกับจำเลยและพรรคพวกได้นี่คือข้อต่อสู้คำให้การเลยครับคำให้การของตัวจำเลย ปรากฏว่า คดีนี้ครับเดินไปถึงชั้นถึงศาลฎีกา ศาลฎีกาท่านก็วินิจฉัย ในคดีนี้นะครับว่าการชดใช้ค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนเนี่ยในทางแพ่งนะครับ แม้ต่างฝ่ายต่างมีส่วนในการกระทำความผิด การที่ฝ่ายใดจะได้รับค่าสินไหมทดแทนหรือค่าเสียหายหรือไม่อย่างไรเนี่ย ต้องดูนะครับต้องดูอย่างนี้ ต้องดูว่าความผิดนั้นน่ะฝ่ายใดมีส่วนก่อมากกว่ากัน ต้องดูว่าสัดส่วนของความผิดเนี่ย ฝ่ายใดมีส่วนก่อ ให้เกิดขึ้นเนี่ยมากกว่ากันเห็นไหมใช่ครับเห็นไหมเห็นไหม ศาลฎีกาท่านวินิจฉัยว่าฝ่ายใดมีส่วนก่อมากกว่ากัน นะครับ คดีนี้ครับศาลท่านวินิจฉัยว่าแม้หนึ่งนะครับจะไปต่อยจะไปสมัครใจต่อยจำเลยและพวกเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย นะครับ จนตัวเองถึงแก่ความตายเนี่ยแต่คดีนี้เนี่ย การที่สองและพรรคพวกใช้ท่อนไม้ใช้ไม้คทาดัมเมเยอร์ ทุบตีหนึ่งจนถึงแก่ความตายเนี่ย เป็นการกระทำที่มากกว่าครับ มากกว่าเหตุ พอเข้าใจเหตุผลหรือยังครับ การที่จำเลยและพรรคพวกเนี่ยมาทุบตีหนึ่ง จนถึงมาทุบตีผู้เสียหายจนถึงแก่ความตายเนี่ย ถ้าหากจำเลยและพรรคพวกเนี่ย เพียงแต่ต่อยตีกันโดยไม่ใช้ไม้ไม่ใช้ท่อนไม้ไม่ใช้ไม้ดัมเมเยอร์เนี่ย ตัวหนึ่งเองเนี่ยอาจจะไม่ถึงแก่ความตาย เห็นไหมครับศาลท่านวินิจฉัยว่าความผิดนี้เนี่ย มันเกิดจากการที่จำเลยคือสองและพรรคพวกเนี่ย มีส่วนก่อมากกว่าหนึ่งซึ่งมีเพียงแค่มือเปล่าครับ ถ้าต่างฝ่ายต่างใช้มือเปล่าเนี่ยเหตุนี้เนี่ยมันอาจจะเท่ากันหนึ่งตัวหนึ่งเองเนี่ย อาจจะไม่ใช่ผู้เสียหายแต่คดีนี้นะครับต้องดูการกระทำต้องดู วัตถุที่กระทำเห็นไหมครับพอดูแล้วเนี่ย ใช้ท่อนไม้อีกฝ่ายหนึ่งมือเปล่าครับ แล้วก็ทำไปโดยที่เขาตายด้วยเนาะ เห็นไหมครับคดีนี้ศาลท่านก็วินิจฉัยให้ ตัวจำเลยและพรรคพวกเนี่ยครับชดเชยค่าสินไหมทดแทนให้กับมารดาของตัวผู้เสียหายของตัวหนึ่ง ครับนี่คือคำวินิจฉัยของศาลท่านนะครับ วัยรุ่นนะครับเลือดร้อน การจะทำอะไร ก็พยายามสงบสติ ยั้งคิดนิดนึงนะครับคิดถึงพ่อแม่ หากไม่มีใครอยากให้ทายาทอยากให้ลูกของตนเนี่ยตายหรือบาดเจ็บนะครับ แต่ถ้ามันทนไม่ได้ถ้าไม่ไหวแล้วจริงๆก็ยับยั้งชั่งใจใช้สติควบคุมอารมณ์นะครับ เลือดร้อนแต่คิดถึงพ่อและแม่ที่ให้กำเนิดมาด้วยนะ เพราะว่าความผิดถ้ามันเป็นคดีอาญาเกิดขึ้นแล้วมันจะมีประวัติอาชญากรรมประวัติอาชญากรติดตัวน้องๆหนูๆไปตลอดนะครับ มันจะมีผลต่อการทำงานในอนาคตของน้องๆ ฝากเตือนไว้ฝากตึงสติไว้นะครับ ช่วยๆกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใครมีลูกใครมีหลานก็ช่วยดึงกันสติกันอย่าไปเที่ยวช่วยส่งเสริมช่วยเชียร์กันอย่างโน้นอย่างนี้เพราะว่าผลมันจะมีอนาคตผลจะมีไปต่ออนาคตของลูกๆของท่านนะครับถ้าเกิดมีความผิดคดีอาญาเนี่ยอนาคตของเขานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องทนายณัฐ YouTube ด้วยนะครับฎีกานี้สามารถศึกษาได้ในคำพิพากษาฎีกาที่ 660/2563 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ